วันนี้นะครับเราอยู่กับเลนส์ Sony ห้าสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบ เอฟ สอง GM ตัวนี้ครับ ไปดูรูปกันโอเคหนึ่งสองสามดีอ่าถอยชิดแล้วกัน ถอยเกือบชิดพอ ก็จะได้ bokeh ข้างหลัง โอเค มาลองดูนะ อันนี้เต็มตัวนะหนึ่งสองสามแต่มุมมุมนี้อาจจะต้องตัดตรงนี้นิดนึงมันแปลกๆแต่ว่า เรากำลังจะไปในที่ที่แบบว่าโล่งๆครับ จะได้เดฟมิติภาพที่มันสวยๆ
หรอ
ไม่ <laughs> ไม่พูดไปเรื่อย จริงๆอะไรประมาณนี้ก็ดีนะลึกๆ ตรงนี้ก็ได้ มาเดี๋ยวเราถ่ายมุมนี้กัน แล้วก็ยิงเข้าไปลึกๆกัน ซึ่งถ้าสมมติว่ากดแบบเอาระยะ หนึ่งร้อยห้าสิบ ถ่ายเข้าไปอ่ะ คือมันแบบสวยมาก มันจะดึงฉากหลังเข้ามาแบบสวยอะมิติภาพมันสวยมากเออไม่รู้จะพูดอะไรแต่มันสวยจริง ใช่ใช่ใช่หนึ่งสองครับ ดีหนึ่งสองครับโอเค ตอนนี้เราถ่ายระยะ หนึ่งร้อยห้าสิบ ครับ แล้วข้างบนมันเป็นแบบ bokeh เนาะ bokeh คือแบบกลมเนียนมาก นางแบบอยู่ดุกดิกนางแบบอยู่ดุกดิก สวย ดีดีดีโอ้ยดีดาละดีดาละ <laughs> ดีดีดีดาละหนึ่งสองครับโอเคหนึ่งสองครับโอเค พอมันเป็นระยะห้าสิบอะไรเสียเก้า
ใช่
<laughs> พอมันเป็น พอมันเป็นระยะห้าสิบร้อยห้าสิบอะครับเหมือนกับว่ามันรวมเลนส์เทพ Portrait สามเลนส์สามระยะไว้ด้วยกันเนาะเหมือนแบบห้าสิบแปดห้าร้อยสามห้าอะไรเงี้ย
แต่อย่างนี้มันมันแปลว่ามันจะสามารถซูมใกล้ไกลได้แล้วเราถ่ายอีเวนต์ได้ด้วยใช่ไหม
หมดเลย ใช่ใช่ ใช่ใช่โอ้ยวันนี้ส่งให้เหรอโอ้ยมันรู้สคริปต์ว่าอ่านสคริปต์มาโอ้ยอ่านสคริปต์มาเหมือนแบบอ่านสคริปต์มาเหมือนรู้ว่าต้องส่งให้อะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือไม่ได้เตรียมนะไม่ได้มีสคริปต์ให้นางแบบด้วยนะอะไรเงี้ยใช่มันคือแบบช่างภาพอีเวนต์ช่างภาพ wedding ช่างภาพถ่าย
สคริปต์อะไรวะ อืม
portrait อะไรเงี้ยคือแบบเขาจะชอบมากเพราะว่าแบบซูมเข้าซูมออกได้แล้วมันเป็น
อืม
internal zoom ครับทุกคนนี่มันระยะไอกระบอกเลนส์มันไม่ยื่นเห็นปะพอมันเป็น internal zoom แล้วมันคือการว่าแบบมันก็เท่านี้แล้วเวลา balance ขึ้น gimbal มันง่ายเลยอะไรเงี้ยใช่ใช่มันก็เป็นเลนส์ GM ที่เทพๆตัวหนึ่งที่ เพราะว่ามันกว้างมาก มันจะเห็นทั้งตัวเลยนะอันเนี้ย หนึ่งสองครับ โอ้โห ติดหนึบ ติดหนึบ ครับ จากเมื่อกี้มันคือ test แบบโฟกัสจิก แบบมันจะจิกติดหนึบเลยอย่างเงี้ย แล้วเมื่อกี้มิมี่ก็คือแบบซิกแซกไปมาถูกป่ะ มันก็คือตามแบบติดหนึบเลยอะไรเงี้ย ซึ่ง ก็เป็นคุณภาพที่ดีของเลนส์ GM อยู่แล้วครับ เป็นโฟกัสที่ดีมากๆอยู่แล้ว แล้วก็จบกันไปแล้วนะครับกับการใช้เลนส์ ห้าสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบ Sony เอฟ สอง GM ตัวนี้นะครับ เป็นเลนส์ที่แบบว่าใช้งานแล้วติดใจมากๆ ใช่ไหมดูรูปแล้วใช่ปะ
ใช่เมื่อกี้คือดูรูปแล้วรูปดีมากก็คือข้างหลังถึงมันจะละลายมากแต่ว่าภาพคือคมชัดมาก
ดีปะ อ่าใช่ใช่ใช่
เห็นแบบเส้นผมเป็นเส้นเลย ใช่
อ่าคือนั่นหมายความว่าพอเราเราอะถ่าย เอฟ สอง ทั้งหมดเลย เพื่อแบบจะดูว่าแบบมันเป็นยังไงอะไรเงี้ย
อืม
แล้วคือพอถ่าย เอฟ สอง อะแบบแค่แค่ดูรูปที่แบบระยะแบบที่ชัดอะไรเงี้ยมันคมแบบคมกริบนะครับ
อืม
แล้วละลายหลังแบบ dreamy creamy มากๆ ซึ่งแบบ character มันแบบ อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยมันอย่างงี้เลยเอออะไรอย่างเงี้ยมันอย่างงี้เลยใช่ใช่ก็ช่างภาพ
อร่อย
wedding ช่างภาพอีเวนต์คนที่ชอบถ่าย portrait บ่อยๆ ก็แนะนำตัวนี้นะครับ ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวยังไงไปดูอัลบั้มเต็มกันที่เพจได้เลย ก็ขอขอบคุณทาง Sony Thailand ด้วยนะครับ ที่ส่งเลนส์ตัวนี้มาให้ทดลองนะครับ แล้วก็ขอบคุณน้องมิมี่ด้วยครับ นางแบบคนเก่งของเราโพสท่าเก่งรู้มุมหน้าตัวเองทำงานง่าย ยอดเยี่ยมขอขอบคุณน้องมินด้วยนะครับที่เป็นตากล้องเบื้องหลังด้านหลังนะครับโอเคไปไปดูรูปกันอ่ะฝาก
โอเค เดี๋ยวไปดูรูปกันครับ